มันหยุดไม่อยู่มันหยุดไม่อยู่ไม่อยู่มันเบรกแตกมันหยุดไม่อยู่มันหยุดไม่อยู่ไม่อยู่มันเบรกแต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 กเต็มหน้าความสวยความใสเธอแตกกระจายคนเต็ม
โดนนี่ครับโอ้โหปิวเลยครับ แป๊บนึงครับหาปลา นะครับนะฮะดูไซส์ ขอแค่ให้ได้กัดนะครับ นี่นะครับไซส์ กับนี่นะครับกบยาง Y&K นะครับ ขอแค่ให้ได้กัดนะครับ ตัวเล็ก ตัวใหญ่โดนหมดนะครับ ครับ กบยาง Y&K ครับ เสียครับผม ขอบคุณครับ